โอ้ไก่ป่าไก่ป่า สบายดียามเช้าพี่น้อง ตอนนี้สิมายาม มายามบังลั่นเนาะเฮาใส่เอาเอียน อยู่ที่หนองสะชาวบ้าน ขอใส่น้ำน้องเพิ่นเนาะจักสิได้หรือบ่ ครั้งแรก ครั้งทำอิฐ บังลั่นก็สิมีอันหนึ่ง บ่หลาย เออบรรยากาศ แสงแดดกำลังขึ้น เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็แล้วหมดแล้วเนาะ ตอนนี้เหลือแต่ต่อเพื่อง เย็นอากาศหนาว อุณหภูมิยี่สิบสององศาเนาะอยู่ที่ เมืองอุทุมพร ยี่สิบสององศาถือว่าเย็น คนที่บ่มักอาบน้ำก็ ค่อนข้างยากเนาะ บางลั่นแม่นเราใช้อยู่นี่เนาะบางลั่น โอ้สิมีเอียนอยู่บ่ เพราะว่าเป็นหนองเขาอยู่ในในทุ่งนาเนาะหนอง บ่คืออยู่ตามป่า หรือว่าหนองเก่าอันนี้เป็นหนองใหม่ ตามป่าเป็นหนองที่รกมีขี้ตมเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเนาะเหยื่อที่เราใส่แม่น เราเอากระปูเนาะมาทับทับทับแล้วก็ป้อนใส่เลย โอ้ยังมีบ่อน เขาปั่นข้าวทางนั้นยังบ่แล้วอยู่ เอ้า ลองมาก่อนพี่น้อง สิได้หรือบ่ เอ้ย บางลั่นอันหนึ่งมาทดลองเบิ่งถ้าว่าได้แล้วสิใช้หลายๆ อุ๊บ อุ๊บ บ่ส่ง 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 มันบ่ส่งอะไร เอ้ยบ่มาน คิดว่าสิออมเอียนคักๆบ่ได้ซั่นพี่น้องเอ้ย มันคือบ่เข้าวะ บ่มีเอียนตินี่ เอ้าก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจผู้ที่เข้าเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะ อื้อแกว่งทิ่มเลยนี่บ่ถูก